สวัสดีครับก็มาสังคิดยา
ครับ
วันนี้ก็จะมา
พบกับ บุริบุริ
สู้กับคุณนิวอีกแล้วนะครับ
Okay, let's go.
ก็พึ่งนะครับ
เลือกฉันเลือกฉัน
พี่นิวขอทานหนึ่งดูมา
ได้ ไหม
วันนี้ผมก็จะมาสู้กับคุณนิวแล้วนะครับ เพื่อ เหมือนกลับผมเริ่มกรากแล้วนะครับ ก็ อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับ
ไม่ใช่หาย
ขอเปลี่ยนปืนก่อน
ใช้สไนมันค่ะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
พี่นิวใช้ปืนล็อก
ฟะอือ
นะ
นะครับ ก็
ก็
จะเอาชนะพี่นิวให้ได้นะครับ
จะชนะพี่นิวไม่ได้นะ
โลกเรียนเสียงตาม
เราเรียนเสียงจ้า
มาบักกันนะครับนี่สวนบักแบบง่ายๆบักขึ้นประตู แป๊บนึงนะครับ
ไปได้แป๊บนึงนะ
รู้สึกมันเริ่ม
รู้สึกมันเริ่ม
เริ่ม
เปียเปียก
ก็เยอะเปียกครับ
เปียกนะ
นี่นะครับ
เนี่ย
มาเลยครับมาเลยนะครับมาเลยครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่สงสัยไปนะครับไม่สงสัยนะครับถ้าเกิดจะเกรียนมีดนะครับ
ผมไม่สงสัย คุณถ่ายควยเลยแม่งพูดมากขนาดเนี้ย
ก็
ไม่มีใครดูหรอก พูดมากขนาดนี้ เดี๋ยวกิ๊กเต็ม
ก็ อันนี้นะครับ
ก็กิ๊กเต็มนะกับกาก
ก็ไปบักกับคุณนิวเลยนะครับไปบักกับคุณนิวคุณนิวครับคุณนิวครับ คุณนิวอยู่นั่นนะครับ
พูดมาก
คุณนิวไหนครับ คุณนิวหายนะครับคุณนิวหายเอื้อ
เป็นไงเล่นเล่นมีดแต่กูไม่จะหาย
นะครับ
นะ
คุณนิวครับ
เดี๋ยว
ยืมเชแท็กมารีวิวหน่อยนะครับยืมเชแท็กมารีวิวหน่อยครับยืมเชแท็กมารีวิวหน่อย เอื้อ ลืมไปผมไม่ได้ใช้ไอเทมเก็บของ ศัตรูกันเลยนะครับ
ไม่แป๊บคนถ่ายแล้วไม่พูดเยอะขนาดเนี้ย
นะครับ
เออถ่ายมันปะเนี่ย
ก็โอ้โห ดัดกล้องก่อน
กิ๊กเต็มนะ
ยัง
เรียกว่ากิ๊กเนี่ยเมมเนี่ย
นี่นะครับ
ลูกชิ้นชุนทันชุน
มานะครับ
ครับ
พวกมันห่อไม่ได้หรอก
นี่ก็สไนเหล็กอ้ว นิวครับเหรอไปเดี๋ยวนะครับ
แม่ไปไหน แม่ครับมานี่ก่อน แม่ครับ ไปไหน ที่ไหน
วันนี้ครับคุณนิวเขาจะมาผมจะมารีวิวกับคุณนิวนะครับรีวิวเชแท็กนะครับ
เฮ้ยแป๊บคนอะไรพูดถูกขนาดนี้โอ้
นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเล่นกันต่อแล้วนะครับ คุณนิวไหนครับคุณนิว
ถามแม่
โอ้เชแท็กมารีวิวหน่อยนะครับ
โอ้ไม่รู้ เลิกเลย
เอื้อ ไม่รู้นะครับว่าเขียนมีดจะดีไหม ก็ตอนเย็น ตอนเย็นคุณชุน
ตอนเย็น
คุณชุนเขาจะมาเล่นด้วยนะครับคุณชุนนะครับ
ไม่อะไรอะไรไม่ใช่
คุณชุนเขาจะมาเล่นด้วยนะครับ
อืม อืม
ตอนเย็นคุณนิวอู้อู้ ได้เลยครับ เด็ดหัวไปตัวหนึ่ง
เด็ดหัวหมานะครับ
ใช่ครับเด็ดหัวหมาเปื่อ
แต่คนนี้เขาไม่ได้เรียนพิมพ์ดีนะเขาก็เลยพิมพ์ช้า
<laughs>
แต่เป็นเอกกระจอกลูกวาย
ไม่ใช่นะคะแล้ว
เฮ้ยแป๊บคน คนด่าแล้วแม่งพูดมากเขาอยากถามเลย
นะครับ ก็
คนด่าอะไรพูดมาก
อันนี้ก็
คุณตำรวจครับ
เออ
พอดมากว่ะ
<laughs> หาดีออกคลิปเนี่ยโอ้ยน้องผมกำลังเล่นไลน์เจอครับ ก็ ก็
ยับเปียก
ผมเอาขึ้นไปเลยไป
ไปนู่นเลยหนีไปนู่นเลย อืม
ตอนนี้ก็จะมาเขียนมีด เหมือนเดิมอุ้ย
กากไปนิดจ้า
โอ้ วันนี้โอ้ยเลือดลดนะครับ ก็ไปถึงฐานของคุณนิวแล้วคุณนิวเขาจะอยู่ไหนนะครับ ก็ มาแอบคุณนิวเลยครับ
ประตูของฉันเบอร์
พี่บอกเขา พี่นิวเขาบอกพี่นิวเขาจะไล่ผมออกครับ ฝันไปก่อนเถอะเออ คุณนิวอยู่ไหนแล้วเนี่ยคุณนิวอยู่ไหนแล้วเนี่ยครับ เห็นคุณนิวแล้ว
คืนนี้ฉันได้อยู่เพียง
ผมเห็นคุณนิวแล้ว
ก็ชอบคืนนี้ฉันรู้ว่าฉันจะไม่ทำไม่ว่าที่ฉัน
ตายแล้วนะครับ
ฉันเย็บเปียก คืนละวันโลกของฉัน เธอคงว่างเปล่าอยากทำอะไรเธอฟัง
พี่นิวไปบักกันไหมครับ
ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน
พี่นิวครับไปบักด่านฮอนะครับ
ใจที่อ่อนหวาน ใจของฉัน
ไปบักด่านฮอกันนะครับพี่นิวไปบักด่านฮอ
เธอ ต่อฉัน
ก็ ขอซ่อมปืนก่อน ขอซ่อมปืนก่อนนะครับ ซ่อมปืน ซ่อมปืน
อย่าได้ยินคำว่ารัก
ขอซ่อมนะครับ ก็วันนี้มาเล่นดวลอันนี้นะครับดวลเอกนะครับดวลเอก พี่เนว มาบักด่านฮอกันแล้วครับ นี่นะครับคุณนิวครับจะมาบักด่านฮอด้วยกันไหมครับ พิมพ์มาเลยนะครับพิมพ์มาเลยครับ วันนี้คุณนิวเขาก็ชิวๆนะครับ ว่างด้วยนะครับ โว้คุณกายเข้ามาแล้วนะครับ คุณกายครับ อุ้ย ก็วันนี้ขอเถอะนะครับ ขอเถอะนะครับขอนะครับ ขอการ บักกันนะครับ
คลิปไม่มีประโยชน์
นะครับ
เปิดหนังอะไรข่าวเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยบักไม่ได้ขอโทษทีครับผมมันกากอยู่แล้ว
ขายที่ก็ดีเดี๋ยวคราวหน้า
คุณกายเขาพูดแทรกครับ
นี่ก็กะจะบอกแล้วเห็นเงียบ
ก็ ไม่มีอะไรนะครับ
มาพูดอะไรเลย
โดนฟันอาอาอา
แสดงว่าของ
เนี่ยจะมา
ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
จะมาบักกับคุณนิวครับ อันนี้เสียงคุณกายกำลังบ่นนะครับ
กดแม่งเลย
โอ้ยคุณกายเขาทำให้ผม
ฟันเลยฟันเลย
คุณกายเขาทำให้ผมผม
ฟันพี่นิวเลยฟันพี่นิวเลย
บักไม่ได้นะครับ
ฟันพี่นิวเลย ตาย
ก็ทำไมตรงนี้มันบักยากจังเลยนะครับ
เชื่อเออว่าฉันจะมียอดไลค์ และต้องสมัครช่องด้วย
ผมมีช่องครับ ก็ความบักมันก็บักยากนะครับ ก็
คนกาก
ก็ยังกระโดดไม่ถึงเหมือนเดิมนะครับ
ฆ่าพี่นิวเลยฆ่าพี่นิว ฆ่าพี่นิวดิ อีอ่อนเอ้ย
เต็มเต็มหน้าแล้วคุณนิวเขา ชาพีจีมายิงผมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา